สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn นะคะ เจอเจอกันทุกวันนะคะสำหรับการดูดวงรายวัน ในคลิปนี้จะเป็นดวงประจำวันเสาร์นะคะ ที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คืน สิบสาม ค่ำเดือนหก สีมงคลประจำวันนี้นะคะ ถ้าอยากเสริมดวงด้านวาสนาอำนาจบารมีมีชื่อเสียง ตำแหน่งหน้าที่การงาน ควรใช้สีน้ำตาล สีเทา แล้วก็สีควันบุหรี่ ถ้าอยากเสริมดวง ด้านเงินทอง โชคลาภ หลักทรัพย์ ความมีเสน่ห์ที่ทำให้คนรักคนเมตตา ควรใช้สีฟ้า สีน้ำเงิน แล้วก็สีกรมท่า ถ้าอยากเสริมดวงด้านความรักความสัมพันธ์ การได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากผู้อื่น ควรใช้สีชมพู แล้วก็สีบานเย็น วันนี้ควรหลีกเลี่ยงการใช้สีเขียวนะคะ เพราะว่ามันจะหมายถึงความโชคร้าย ความอัปมงคล แล้วก็อุปสรรคในการดำเนินชีวิตนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ไพ่ที่ได้นะคะ แปดถ้วย สามเหรียญนะคะ แล้วก็เดอะมูน การทำงานวันนี้สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์อาจจะไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่นะคะ ตัวคุณไม่ค่อยมีกระจิตกระใจที่อยากจะทำงานเลยนะ อาจจะมีปัญหาในที่ทำงานนะคะ อาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน รวมถึงเจ้านายของคุณด้วยนะคะ ไม่ชอบงานที่ทำอยู่นะคะ รู้สึกมันไม่มีความมั่นคง เป็นงานที่คุณอาจจะไม่ค่อยชอบนะคะ คุณอยากจะลาออกไปหางานใหม่นะ ไปหางานใหม่ที่มันดีกว่าเดิม มีความมั่นคงมากกว่าเดิมแต่ถ้าคุณมีความคิดที่จะลาออกนะคะ ก็ขอให้ได้งานใหม่ทำเสียก่อนนะ อย่าลาออกโดยที่ยังไม่ได้งานใหม่ทำนะ มิฉะนั้นนะคะ คุณอาจจะลำบากได้นะ ยิ่งช่วงเนี้ยงานหายากนะคะ บางทีนะคะ สิ่งที่คุณคิดว่าไม่ดีไม่เหมาะกับคุณนะ คุณอาจจะคิดไปเองก็ได้นะคะ ลองเปิดใจรับมันบ้างนะคะ แล้วลองปรับความคิดตัวเอง ปรับตัวเองเสียใหม่ด้วยนะ แล้วถ้ามันไม่ดีขึ้นอ่ะ ก็เดี๋ยวค่อยหาวิธีกันใหม่จะดีกว่านะคะ ใจเย็นๆนะคะ ขอให้ทำงานของเราให้ดีที่สุดก่อนนะ ในวันนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินวันนี้จะค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะ การเงินค่อนข้างดี มีกินมีใช้นะคะ คุณก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เงินมาแบบฟลุกๆด้วยนะคะ แต่ได้เงินมาแล้วอ่ะ ก็ต้องเก็บเงินเอาไว้บ้างนะ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนะคะ อนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอนนะเรื่องความรักนะคะ คนมีคู่ช่วงนี้คนมีคู่รู้สึกซึมเศร้านะคะ มีเรื่องคิดมากนะคะ วิตกกังวลไปต่างๆนานาเลยเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้ ดูเหมือนคุณจะไม่ค่อยไว้ใจคนรักของคุณสักเท่าไหร่นะ บางทีก็คอยจับผิดเขานะคะ ระแวงใจ ระแวงเขาไปซะทุกไปซะทุกเรื่องเลยนะ มันก็ทำให้เขาไม่พอใจ แล้วก็อาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้คุณสองคนน่ะต้องทะเลาะกันนะคะ บางทีคุณก็ควรที่จะไว้เนื้อเชื่อใจคนรักของคุณบ้างนะ รักกันก็ควรเชื่อใจซึ่งกันและกันนะคะ หรือบางทีนะคะ สิ่งที่คุณคิดอ่ะมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิดก็ได้นะ คุณชอบคิดไปเองล่วงหน้านะคะ บางทีอ่ะมันยังไม่เกิดขึ้นเลยอ่ะ คุณก็คิดล่วงหน้าไปแล้วนะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดวันอาทิตย์ รู้สึกตอนนี้ยังไม่พร้อมนะคะ ที่จะมีใครเข้ามา บางคนอาจจะเพิ่งอกหักมานะคะ แล้วก็ขอเวลาทำใจก่อน ส่วนคนโสดสนิทนะคะ ก็ยังไม่อยากมีใครเข้ามาตอนนี้นะ แค่ปัญหาชีวิตความเป็นอยู่นะคะ ทำงานหาเงินนี่ก็มีปัญหาจะแย่อยู่แล้วนะ คุณไม่อยากที่จะเอาเรื่องของความรักมาเป็นปัญหาอีก ตอนนี้คนโสดขอพักเรื่องความรักไว้ก่อนดีกว่านะคะส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะ น่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพจิตมากกว่า ตอนนี้คุณต้องปล่อยวางบ้างนะคะ คิดมากไปก็เท่านั้นนะ ปวดหัวเปล่าๆนะคะ เลิกคิดแล้วก็หาอะไรที่มันมีประโยชน์ทำดีกว่านะ ส่วนเลขนำโชคจากหน้าไพ่นะคะ จะเป็นเลข สามหนึ่งแปด สามหนึ่งแปด นะคะ ก็เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลกันได้นะคะ ต่อไปจะเป็นดวงของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ไปที่ได้ ห้าไม้เท้านะคะ ห้าเหรียญ แล้วก็หนึ่งดาบนะคะ การทำงานวันนี้สำหรับคนเกิดวันจันทร์นะ งานดูจะไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่เลยนะคะ ห้าไม้เท้า ยิ่งถ้าใครต้องทำงานร่วมกับคนอื่นนะคะ การทำงานเป็นทีม การต้องประสานงานต่างๆร่วมกันเนี่ย ซึ่งมันอาจจะติดติดขัดขัดได้นะคะอาจจะด้วยความคิดเห็นที่มันไม่ค่อยตรงกันนะคะ ก็ต้องระวังการกระทบกระทั่งกัน ยังไงซะการทำงานร่วมกันน่ะ ก็ต้องยอมรับความคิดเห็นของคนอื่นบ้างนะคะ ยอมรับความคิดเห็นซึ่งกันและกัน แล้วก็วันนี้ควรหลีกเลี่ยงการโต้แย้ง หลีกเลี่ยงการทะเลาะกัน และมันจะทำให้การทำงานในวันนี้ราบรื่น แล้วก็ประสบความสำเร็จได้นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะ ได้เป็นห้าเหรียญนะคะ การเงินของคุณดูจะไม่ค่อยดีเลยนะ คุณมีความกังวลใจในเรื่องของค่าใช้จ่ายมากๆ ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ เงินไม่ค่อยจะพอใช้ ได้มาเท่าไหร่อ่ะ มันก็ต้องจ่ายหมดเลย ก็ต้องประคับประคองกันไปให้ได้นะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ความรักคนมีแฟน ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกันบ้างนะ แต่มันก็เป็นเพียงเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะก็อาจจะมีบ้างแบบไม่พอใจกัน น้อยใจกัน ผิดใจกันนะคะ ในเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องนะ ถ้ามีปัญหากันน่ะ ก็พยายามเคลียร์กันให้จบภายในวันนะคะ อย่าให้ อ่า อย่าให้ปัญหามันบานปลายนะ เดี๋ยวมันจะแก้ไขกันยากนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ ในวันนี้ก็ยังคงต้องโสดอยู่นะ แต่คุณเป็นคนโสดที่โสดแบบมั่นใจนะ คุณมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ ว่าคุณน่ะ สามารถอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมีใครนะคะ ไม่ต้องมีแฟนนะคะ สามารถดูแลตัวเองได้ พึ่งพาตัวเองได้ แล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวคุณเอง โดยที่ไม่ต้องพึ่งใครนะ ไม่ต้องให้ใครมาดูแลด้วยนะคะ คุณก็ไม่เหงาด้วยนะคะ โสดแล้วก็มีความมั่นใจสุดๆเลยนะคะ คนโสดวันจันทร์ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็วันนี้ต้องระวังโรคภูมิแพ้อากาศนะคะ อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ระวังการหกล้มนะคะ ที่จะทำให้กล้ามเนื้ออักเสบ ก็ต้องระวังตัวเยอะๆนะคะ เลขนำโชคจากหน้าไพ่นะคะ จะเป็นเลข ห้าหนึ่ง นะคะ ห้าหนึ่ง ก็เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลลุ้นรางวัลกันได้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นดวงของคนที่เกิดวันอังคาร ไพ่ที่ได้นะคะ เด็กถือเหรียญ อัศวินถือถ้วยนะคะ แล้วก็สี่ถ้วย วันนี้นะคะสำหรับคนเกิดวันอังคาร การทำงานก็ทำงานไปได้เรื่อยๆนะคะ วันนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ การงานมีความมั่นคงดีระดับหนึ่งนะคะ คุณก็สบายใจได้นะ บางทีตัวคุณเองก็มีความวิตกกังวลนะคะ แล้วก็มีความไม่ค่อยมั่นใจเกี่ยวกับการทำงานของคุณนะคะ คิดว่าเออบริษัทที่เราทำอยู่เนี่ยจะรอดไหมนะคะ เขาจะจ้างเราออกไหมยิ่งช่วงเนี้ยเศรษฐกิจก็ไม่ดีแล้วก็มีโรคระบาดอีกนะ ก็กังวลไปต่างๆนานาเลยนะคะ ก็ไพ่ก็อยากจะบอกว่าอันนี้คุณไม่ต้องกังวลใจนะคะ ให้เราทำหน้าที่นะคะ ทำงานของเราให้ดีที่สุดจะดีกว่านะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ การค้าการขายพ่อค้าแม่ค้า วันนี้ขายของก็ค่อนข้างดีนะคะ ยอดขายเนี่ย ก็อาจจะไม่เยอะมากนะคะ แต่ก็สามารถที่จะได้กำไรแล้วก็เพียงพอที่จะทำให้คุณสู้ต่อไปในวันพรุ่งนี้ได้นะคะ ก็ให้คิดซะว่าพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้เสมอนะคะ จะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปนะ ในเรื่องของการเงินวันนี้นะคะ ก็การเงินไม่ได้ลำบากอะไรนะคะ มีใช้มีจ่าย แต่วันนี้อาจจะต้องจ่ายเงินตามอารมณ์คุณสักหน่อยนะ อยากได้อะไรอ่ะคุณก็ซื้อนะคะ โดยที่โดยที่ไม่ค่อยสนใจอะไร ส่วนมากอ่ะจะซื้ออะไรอ่ะมันก็มาจากความอยากล้วนๆนะคะ บางทีอ่ะพอได้ใช้เงินแล้วอ่ะก็รู้สึกสบายใจนะ ก็ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายเงินให้ดีๆด้วยนะคะสำหรับคนเกิดวันอังคาร ถึงแม้คุณจะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของการเงินเท่าไหร่ แต่ก็อย่าประมาทจะดีที่สุดนะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ คนมีคู่ช่วงนี้ต่างคนก็ต่างเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งกันนะ บางคู่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้เจอกัน หรืออาจจะอยู่ห่างไกลกันด้วยนะคะ ก็คุณสองคนน่ะต้องหมั่นนะหมั่นความหมั่นเติมความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้มันดูหวานชื่นกันบ้างนะคะ อย่าให้ความรักมันจืดจางนะ หาเวลาเจอกันบ้าง ถึงแม้อยู่ไกลกันเนี่ย ก็ต้องมีการส่งข้อความหากัน ส่งข้อความให้กำลังใจกันนะคะ หรือถ้าได้เจอเจอกันก็พากันไปเที่ยวบ้างนะคะ เพื่อที่จะให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนน่ะพัฒนาดียิ่งขึ้น แล้วก็สามารถที่จะก้าวเดินเคียงคู่กันไปได้ตลอดนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดมีคนคุยอยู่เยอะนะ แต่ก็ยังไม่มีใครนะคะที่ถูกใจคุณสักเท่าไหร่นะ คุณเป็นคนโสดที่ช่างเลือกเลยทีเดียวนะคะ ถ้าไม่ดีอ่ะคุณก็ไม่เอาจะดีกว่านะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ วันนี้ก็ต้องระวังการปวดหลังนะ ยิ่งถ้าปวดหลังเรื้อรังเนี่ย อันนี้อย่าไว้ใจนะคะ ควรจะไปหาหมอตรวจเช็คให้ละเอียดจะดีกว่านะคะ ส่วนเลขนำโชคจากหน้าไพ่จะเป็นเลขหนึ่งหนึ่งสี่นะคะ หนึ่งหนึ่งสี่นะ ต่อไปนะคะจะเป็นดวงสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ ไพ่ที่ได้นะคะ อัศวินถือดาบ สามไม้เท้านะคะ แล้วก็แปดเหรียญ การทำงานวันนี้สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ วันนี้ต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองดีๆเลยนะคะ จะพูดจะจาอะไรก็ต้องระวังนะคะ ดูคุณจะหงุดหงิดทั้งวันเลย งานวันนี้ก็ค่อนข้างมีอุปสรรคอยู่แล้ว ยิ่งถ้าคุณอารมณ์ร้อนขี้หงุดหงิดแล้วด้วยเนี่ย งานก็จะยิ่งมีปัญหากันไปใหญ่เลยนะคะ คนรอบข้างทำอะไรก็ไม่ค่อยจะได้ดั่งใจคุณสักเท่าไหร่ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างทุ่มเทกับงานมากเกินไปนะ คาดหวังไว้สูง แต่ยังไงซะคุณก็ต้องใจเย็นๆนะคะ ปล่อยวางบ้างนะ คุณแค่ทำมันให้ดีที่สุดนะคะ ไม่ต้องไปจริงจังในเรื่องของการงานมากจนเกินไปนะคะ ในเรื่องของการเงินนั้น การเงินนะคะ ในวันนี้การเงินค่อนข้างที่จะคล่องตัวดีนะคะ จับจ่ายใช้สอยได้สบายๆ ไม่มีปัญหาอะไรนะ คุณก็หาลู่ทางที่จะทำให้มีรายได้เพิ่มเข้ามาด้วยแหละนะคะ การเงินของคุณโดยรวมไม่มีปัญหาอะไรนะ ในเรื่องของความรักนะคะ คนที่มีแฟน วันนี้อาจจะไม่ค่อยสนใจแฟนคุณสักเท่าไหร่นะ เพราะคุณก็มีเรื่องอื่นที่คุณกำลังจดจ่ออยู่ นั่นก็คือการทำงานหาเงินนะคะ ก็เป็นช่วงทำเงินของคุณเลยก็เรื่องความรักเนี่ยโอเคแหละก็ยังรักอยู่นะคะ แต่อาจจะมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานซะมากกว่า ความรักก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ยังรักกันดีอยู่นะ ส่วนคนโสดนะคะ วันนี้ก็ขอทำงานอย่างเดียวเลยนะ คนที่คุยคุยอยู่เนี่ย คุณก็คงให้ได้แต่เพียงความเป็นเพื่อนเท่านั้นนะคะ คุณก็ไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักเลยอ่ะ คือคุณก็ไม่ได้สนใจนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีเวลามาคิดเรื่องนี้ด้วย ขอทำงานหาเงินก่อนจะดีกว่านะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ก็ระวังโรคนิ้วล็อกนะคะ ยิ่งพนักงานออฟฟิศเนี่ยเป็นกันเยอะนะคะ ใช้ใช้งานอ่าใช้มือเนี่ย นานเกินไปบางทีขี่งานทั้งวันนะคะก็ต้องหาหาท่าบริหารมือบ้างนะคะป้องกันไว้ก่อนจะดีกว่านะส่วนเลขนำโชคจากหน้าไพ่นะคะจะเป็นเลขสามแปดนะคะสามแปดก็เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลกันได้นะคะสำหรับคนเกิดวันพุธทุกๆท่านนะ ต่อไปนะคะจะเป็นดวงสำหรับคนเกิดวันพฤหัสไพ่ที่ได้นะคะควีนถือเหรียญ หกดาบนะคะ แล้วก็สิบถ้วย วันนี้นะคะคนวันพฤหัส เอาเป็นว่าวันนี้คุณไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะคุณจะทำงานอะไรทำสิ่งต่างๆเนี่ยวันนี้จะสำเร็จดังที่ใจปรารถนาทุกประการเลยนะเพราะว่าไพ่ดีมากเลยนะคะควีนถือเหรียญคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงจริงจังกับการทำงานมากๆผลงานจึงออกมาเป็นที่น่าพอใจได้รับผลตอบแทนที่ดีนะคะ เผลอๆอาจจะได้ตำแหน่งได้เงินเพิ่มด้วยนะคะใครที่กำลังสมัครงานนะคะ กำลังรอถูกเรียกตัวอยู่เนี่ยก็มีโอกาสนะคะที่จะถูกสัมภาษณ์งานนะคะเรียกสัมภาษณ์งานแล้วก็ถูกพิจารณาให้เข้าทำงานได้นะคะมีแนวโน้มจะได้งานทำนะใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะก็จะประสบความสำเร็จดีเยี่ยมเลยวันนี้นะคะการงานไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะในเรื่องของการเงินนะคะเอาเป็นว่าถ้าที่ผ่านมาเนี่ยการเงินของคุณติดขัดเงินไม่พอใช้นะคะ ชักหน้าไม่ถึงหลังแต่เมื่อไพ่หกดาบปรากฏขึ้นมาเนี่ยก็จะหมายความว่าอุปสรรคปัญหาเรื่องเงินจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะสภาพคล่องทางการเงินจะดีขึ้นเรื่อยๆก็สบายใจได้นะคะยังไงซะก็ให้คุณวางแผนการใช้เงินให้ดีๆด้วยนะคะในเรื่องของความรักนะคะคนที่มีแฟนไพ่สิบถ้วยนะคะถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะความรักความสัมพันธ์ดีทีเดียวนะคะคุณสองคนเนี่ยรักกันมากครอบครัวอบอุ่นนะคะชีวิตคู่มีความสุขจนน่าอิจฉากันเลยทีเดียวนะถ้าคู่ไหนยังไม่ได้แต่งงานนะคะก็จะมีการพูดการวางแผนเกี่ยวกับการสร้างอนาคตร่วมกันมีการพูดถึงเรื่องแต่งงานนะคะการสร้างครอบครัวที่มีความสุขร่วมกันด้วยนะคะส่วนคนโสดช่วงนี้ขอรักครอบครัวคุณก่อนดีกว่านะยังไม่อยากที่จะมีแฟนมีคนรักตอนนี้คุณอยากมีเวลาให้กับครอบครัวของคุณนะคะอยากจะดูแลเอาใจใส่คนในครอบครัวให้มากขึ้นอยากจะพาพ่อพาแม่พาพี่พาน้องไปเที่ยวนะคะไปมีความสุขด้วยกันนะคะตอนนี้คนโสดขอมีความสุขกับครอบครัวของตัวเองก่อนนะส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะถ้าไม่สบายอยู่เนี่ยก็จะหายนะคะจะดีขึ้นเรื่อยๆนะส่วนเลขนำโชคจากหน้าไพ่นะคะจะเป็นเลขหกหนึ่งศูนย์นะคะหกหนึ่งศูนย์ก็เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลกันได้นะคะ ก็ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัส ต่อไปนะคะจะเป็นดวงสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะไพ่ที่ได้นะคะคิงถือไม้เท้าสิบเหรียญนะคะ แล้วก็อัศวินถือเหรียญ การงานนะคะวันนี้คนวันศุกร์โดดเด่นมากๆนะคะเป็นคิงถือไม้เท้า งานจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนดูแลคุณเป็นอย่างดีนะคะคุณเสนองานอะไรมาเนี่ยก็จะได้รับการพิจารณามีปัญหาอะไรคุณก็สามารถจัดการได้หมดเลยนะคะส่วนการค้าการขายของวันนี้พ่อค้าแม่ค้าขายดีมากๆนะคะยอดขายปังๆกันเลยทีเดียวทางใครทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหานะคะพวกบ้านที่ดินคอนโดบางคนอาจจะทำงานเป็นนายหน้าอสังหาในวันนี้ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะได้เงินมาเป็นกอบเป็นกำกันเลยทีเดียวนะเป็นวันเสาร์ที่จะได้เงินพิเศษมาหาคุณ เยอะมากเลยนะน่าชื่นตาบานกันเลยทีเดียวนะคะส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่คุณจะต้องจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวนะคะค่าอาหารการกินนะคะของใช้เครื่องนุ่มห่มต่างๆซึ่งมันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่คุณอาจจะต้องจ่ายอยู่แล้วเป็นวันที่อาจจะต้องจ่ายเยอะแต่คุณก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคะแล้วก็เพราะว่ารายรับเนี่ยมันเข้ามาเยอะกว่ารายจ่ายนะในเรื่องของความรักนะคะคนมีคู่ช่วงนี้ความรักอาจจะดูนิ่งๆนะคะอาจจะค่อนข้างจืดชืดหน่อยแหละช่วงนี้อีกทั้งคุณสองคนก็ไม่ค่อยได้เจอกันนะคะติดงานด้วยกันทั้งคู่ก็หาเวลาเจอกันบ้างนะคะคุยกันบ้างพยายามสร้างบรรยากาศความรักเนี่ยให้มันหวานชื่นบ้างอย่าให้มันจืดจางนะคะเดี๋ยวความรักจะมีปัญหาเอานะส่วนคนโสดนะคะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะเพราะคุณนะดูมุ่งมั่นในการหาเงินหาทองมากกว่าอยากที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะมันก็มีคนคุยแหละนะคะคนที่คุยคุยอยู่แต่คุณก็ไม่ได้สนใจอะไรนักนะแล้วก็ไม่ได้ให้ความสำคัญสักเท่าไหร่นะคะความรักมันเลยแบบไม่ค่อยจะดูอ่า ในเรื่องของความรักนะคะคนมีคู่ช่วงนี้ความรักอาจจะดูนิ่งๆนะอาจจะค่อนข้างจืดชืดซะด้วยซ้ำนะคะอีกทั้งช่วงนี้คุณสองคนไม่ค่อยได้เจอกันนะติดงานด้วยกันทั้งคู่ก็หาเวลาเจอกันบ้างนะคะคุยกันบ้างพยายามที่จะสร้างบรรยากาศความรักให้มันหวานชื่นบ้างนะอย่าให้มันจืดจางนะคะเดี๋ยวความรักอาจจะมีปัญหาเอานะส่วนคนโสดนะคะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะเพราะตัวคุณน่ะดูมุ่งมั่นในการหาเงินหาทองอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะเอ่อมันก็มีนะคะคนที่คุยคุยอยู่แต่คุณก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนักไม่ได้ให้ความสำคัญนะคะ ความรักมันก็เลยดูไม่ค่อยจะพัฒนาไปเท่าที่ควร คุณอยากจะโฟกัสในเรื่องของการทำงานของคุณก่อนดีกว่านะคะ ช่วงนี้ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ สุขภาพแข็งแรงดี ไม่มีปัญหาอะไรนะ ส่วนเลขนำโชคจากหน้าไพ่นะคะ จะเป็นเลข หนึ่งศูนย์ นะคะ หนึ่งศูนย์ ก็ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ ต่อไปนะคะ จะเป็นดวงของคนที่เกิดวันเสาร์นะ จะเป็นไพ่สิบดาบนะคะ เก้าถ้วย แล้วก็สี่ดาบนะคะ การทำงานวันนี้นะคะ สำหรับคนเกิดวันเสาร์ อาจจะเป็นวันที่คุณต้องคิดเยอะนะคะ คิดมาก มีเรื่องวิตกกังวลมากมายเลยนะคะ คิดไม่ตกนอนไม่หลับ หาทางออกไม่ได้ วันนี้ก็เลยทำงานแบบไม่ค่อยมีความสุขนักนะคะ กังวลเรื่องงาน ยิ่งช่วงนี้มีโรคระบาดด้วยนะคะ เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี บริษัทจะเอาเราออกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ยิ่งถ้าใครทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย ก็อาจจะกลุ้มใจว่าเออบริษัทเราจะรอดไหมนะคะ ถ้าขายของเนี่ยมันจะขายได้ไหมนะคะ ของมันจะค้างสต็อกนานหรือเปล่า จะขาดทุนไหมนะคะ ก็คิดไปต่างๆนานานะคะ อันเนี้ยบางทีเราคิดไปไกล คิดไปในแง่ลบนะคะ ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ บางทีเราควรจะมองโลกในแง่บวกบ้างนะคะ คิดเยอะไปอ่ะมัน มันไม่ทำให้เรามีความสุขนะ มันจะบั่นทอนการใช้ชีวิตของเราให้รู้สึกท้อแท้สิ้นหวังไม่มีกำลังใจนะคะ ก็ให้เราคิดสมัยนะว่าเราอะทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอนะคะ อย่าไปคิดเยอะนะคะ ปล่อยวางบ้างนะ ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินคุณก็ไม่ได้ดูแย่นะ มันก็มีใช้มีจ่ายพอสมควร ก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะคะ ส่วนมากก็จะจ่ายไปกับเรื่องอาหารการกินของใช้ในชีวิตประจำวันมากกว่า ซึ่งมันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่คุณสามารถวางแผนไว้แล้วนะคะ การเงินวันนี้ก็เลยอาจจะไม่ค่อยติดขัดมากนะ ในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้นะ เป็นความรักของคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้อาจจะดูนิ่งๆสักหน่อยนะคะ ต่างคนก็ต่างมีเวลา อ่า ต่างคนต่างแบบอยากมีเวลาส่วนตัวนะคะ มาเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ คนมีคู่ช่วงนี้อาจจะดูนิ่งๆสักหน่อยนะ ต่างคนก็ต่างอยากมีเวลาเป็นของตัวเองนะคะ แต่คุณสองคนน่ะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะ ยังรักกันดีอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าบางโมเมนต์น่ะก็อยากที่จะมีพื้นที่ส่วนตัวกันบ้าง ก็เท่านั้นเอง ไม่มีปัญหาอะไรนะ ยังรักกันดีอยู่นะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คุณดูนิ่งๆ ไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักสักเท่าไหร่เลย ตอนนี้อยากอยู่คนเดียวมากกว่านะ อยากจะพักกายพักใจ ไม่อยากที่จะยุ่งกับใครนะคะ ไม่อยากที่จะเข้าสังคมด้วย ดูเหมือนคุณจะเบื่อในเรื่องของความรักนะคะ ที่มันหาความแน่นอนอะไรไม่ได้เลย ตอนนี้ขอพักเรื่องความรักไว้ก่อนดีกว่า อยากอยู่นิ่งๆแบบนี้ก่อนสักพักนึงนะคะ คนโสด ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ก็ระวังปวดหัวนะคะ ระวังโรคไมเกรน แล้วก็ถ้าเป็นเยอะๆเนี่ยอาจจะถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้าได้ พยายามอย่าเครียดนะคะ อย่าคิดมากเกินไปนะ หากิจกรรมผ่อนคลายบ้างนะคะ ก็อีกทั้งนะคะ ก็ช่วงนี้ระวังการเจ็บป่วยของคนในครอบครัวด้วยนะ ส่วนเลขนำโชคจากหน้าไพ่นะคะ จะเป็นเลข หนึ่งเก้าสี่ นะคะ หนึ่งเก้าสี่ ก็เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลกันได้นะคะ ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะ ค่ะนี่ก็เป็นดวงชะตาของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันประจำวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Kanda Payakorn ฝากกดติดตามนะคะ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ พรุ่งนี้มาเจอเจอกันใหม่มาเช็คดวงกันใหม่นะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ